สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner วันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตราคาเครื่องขุด Bitcoin อย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ Bitcoin ย่อลงมานะครับ รายได้ก็ตกลงมาเหมือนกันนะ เรามาดูกันว่ารายได้และราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่เป็นราคาที่ย่อลงมานะของ แอล เจ็ด นะครับ ลงมาอยู่ที่หลักแสนกลางๆถึงแสนปลายปลายเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายได้ของเครื่องนี้กันนะครับ แอล เจ็ด ตอนนี้รายได้เท่าไหร่นะครับ เราใช้ Asics Value นะครับ ในการคำนวณรายได้นะครับ รายได้ปัจจุบันนะครับ ลงมาอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ อ่ะ ก็คำนวณนะครับ ออกมานะครับ จะอยู่ที่ประมาณนะครับ เดือนละนะครับ หมื่นเก้าพัน นะครับ ของตัว แอล เจ็ด เก้าพันห้าร้อย เอ็ม เอช นะครับ และรายได้ตรงนี้เนี่ย เราจะพูดถึงการ fork ของ Litecoin ด้วยนะครับ คิดว่าการ fork ของ Litecoin เนี่ย จะลงมาเท่าไหร่นะฮะ จาก หมื่นเก้าพัน ตัวนี้นะครับ จะลงเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้มันเป็นการสันนิษฐานก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจนะครับ การที่ใช้ chain ร่วมกับ Litecoin นะครับ Dogecoin จะมีการ split ลงมาไหมนะฮะ คือผมดูหลักการตอนนี้เรามีการออก pool ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะ launch เร็วๆนี้นะครับ pool ที่ขุด Dogecoin นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราก็กดมาคำนวณนะครับ รายได้นะครับ เก้าจุดห้า ที เอช นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่การกินไฟนะครับ ของเขาเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย วัตต์นะครับ calculate นะฮะ อ่ะ เราจะดูว่าเราขุดถ้าขุด Litecoin Dogecoin นะครับ จะเหลือรายได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า เราดูรายเดือนนะครับ Reward Dogecoin นะครับ ประมาณ ห้าพันสามร้อย เหรียญนะครับ ต่อเดือนนะครับ Reward แอล ที ซี สองจุดเจ็ดเก้า เหรียญต่อเดือนนะครับ ซึ่งราคา Dogecoin ตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ สองบาท สิบสอง สตางค์นะครับ ถ้าเราได้เหรียญนะครับ อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ Dogecoin เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ตัว Litecoin นะครับ ตัว Litecoin จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดเก้า นะ หรือ Pool Rate นะครับ ตอนนี้ Litecoin สองพันห้าร้อย นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ รายได้รวมกันก็ประมาณ หมื่นแปด หมื่นเก้า นะฮะ ในตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิดเรามันเกิดการฟอกขึ้นนะครับ ตัวที่แน่ๆลดลงแน่ๆคือ Litecoin นะครับ จะหารสองลงไปนะครับ จะเหลือ สามพันห้าร้อย นะ แล้วก็ Dogecoin เนี่ย เอ่อ ด้วยหลักแล้วนะครับ มันแค่อยู่บนเชน มันไม่ได้เป็นตัวเดียวกัน คิดว่าจะไม่ลดนะครับ แต่ต้องลุ้นอีกทีนึงนะ ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าอัลกอริทึมเขาต้องไปแกะอีกทีนึง การที่เขารันบนเชนเนี่ย มันจะลดไหมนะครับ แต่ผมคร่าวๆสันนิษฐานว่าไม่ลดนะ ก็จะเอา สามพันห้าร้อย ตัวนี้นะฮะ มาบวกกับตัวของรายได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ต่อเดือนนะครับ รายได้ของ เก้าพันห้าร้อย เอ็ม เอช นะครับ จะเหลืออยู่ หมื่นห้าพัน จาก หมื่นเก้าพัน นะครับ การคืนทุนก็จะนานกว่านี้นะ ตอนนี้การคืนทุนคือ ยี่สิบ เดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหลือ หมื่นห้าพัน ก็ประมาณจะอยู่ที่ สามสิบหก เดือนนะครับ โดยประมาณนะ โอเค โอ้ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้นะครับ เอารายได้ตอนนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ รายได้ของราคาเครื่อง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ รายได้ หมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาเครื่อง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รายได้ หมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน รายได้ หมื่นแปดพัน นะ อันนี้คือพร้อมส่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ครับ มือสองนะครับ รายได้ หมื่นแปดพัน เหมือนกัน แต่ถ้ามือหนึ่ง แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ พร้อมส่งนะ แต่ถ้า Pre-order นะครับ จะอยู่ที่ อ๋อ ขออภัยนะครับ พร้อมส่งคือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน Pre-order หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน มือสอง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้ตัว เก้าศูนย์ห้าศูนย์ นะ แล้วก็ตัว แปดพันแปด นะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ Pre-order นะครับ อาร์ หนึ่ง พร้อมส่ง หกหมื่นเก้าพัน นะ ถ้าใครสนใจนะครับ มีพร้อมส่งนะ แล้วก็เราจะรุ่นพวก แอล สาม พร้อมส่งนะ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะครับ ประมาณนี้ วันนี้ไปเร็วๆนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็มีเครื่องใหม่ Mini Doge สอง นะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ เอส สิบเก้า นะฮะ เราจบเรื่องของ Dogecoin Litecoin ไปแล้วนะครับ รายได้ถ้าเกิดคิดว่ามันลงเท่าไหร่จาก หมื่นเก้าพัน เหลือ หมื่นห้าพัน นะครับ อ่า ถ้าคิดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ถึง ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเราเอา หมื่นเก้าพัน นะครับ คูณร้อย หาร หมื่นห้าพัน นะ ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เราสลับ <laughs> ต้อง หมื่นห้าพัน ตั้งนะฮะ หมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ะ ประมาณลดลงไปประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้นะ โอเคนะครับ อ่าถ้าเกิดจะแก้นะก็คือ สี่พัน นะครับ ก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ลดลง โอเค ต่อนะครับ หลังจากขุดอ่า Dogecoin Litecoin เนี่ย รายได้ประมาณนี้นะ L L L สาม plus นะครับ ติดอ่างนะครับ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณแปดร้อยนะ อ่า แอล หนึ่ง ก็รายได้ประมาณหมื่นหนึ่งก็ลดลงเหลือ แปดพัน นะครับ ตอนนี้ไม่คุ้มค่าไฟ แต่ถ้าเกิดเอ่อมันดีดขึ้นนะฮะ แอล ที ซี ดีดก็จะกลับมาคุ้มค่าไฟนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเป็นเครื่อง Bitcoin นะครับ เครื่อง Bitcoin เอ่อมี fork ไหมนะฮะ วันนี้เราพูดถึงเรื่อง fork ด้วยนะ fork ก็คือรายได้มันจะตกนะครับ จากการ halving นะฮะ halving ไม่ใช่ fork สิเป็น halving นะ halving คือการลดเอ่อบล็อกที่จะเกิดขึ้นนะครับ halving ของ Bitcoin นะครับ จะอยู่อีกประมาณนะครับ โดยที่ Bitcoin เนี่ยจะ halving อีกทีนะครับ ปี สองสี่นะ วันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน April นะฮะ ก็อีกประมาณสักหนึ่งปีนะครับบล็อกที่ แปดแสนสี่ นะ มันจะลด reward จาก หกจุดสองห้า Bitcoin เหลือ สามจุดหนึ่งสองห้า Bitcoin Bitcoin มันจะออกมาได้ช้าลงนะครับ ก็คือ สามร้อยสิบห้า วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บล็อกที่ สี่หมื่นห้า เอ่อ สองแสนหนึ่ง นะฮะ ประมาณโดยประมาณนะ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้มันก็จะมีการลดแรงลดรายเอ่อลดการจ่าย Bitcoin ออกมานะครับ demand มันหายนะ เออ supply มันเออ demand มัน demand เท่าเดิม supply ลดลง มันก็จะอาจจะทำให้รายได้ขึ้นได้นะครับ แต่ว่าไม่การันตีนะครับ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ งั้นในปีนี้นะครับ เอาราคารายได้เดิมไปก่อนนะ รายได้เดิมในตอนนี้นะครับ ของเครื่องขุด Bitcoin นะครับ จะอยู่ที่ อ่า เราใช้ตัว เอ็กซ์ พี แล้วกันนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง นะครับ ดอลลาร์นะลดลงมานะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ที เอช อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบ hydro เสียงเบานะครับ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ที เอช นะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้น่าจะทำพิเศษได้ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ ตัวนี้เสียงเงียบนะครับ รันที่บ้านได้ แต่ต้องเอ่อต่อระบบไฟเพิ่มนิดนึงนะ เพราะมัน ห้าพันสี่ร้อย กว่าวัตต์เลยนะครับ อ่ารายได้ หมื่นแปดพัน นะครับ ค่าไฟ หมื่นหกพัน เหลือ สองพัน นะครับ คืนทุน หนึ่งร้อยสามสิบสอง เดือน แม่หักไฟ หกสิบสาม เดือนนะครับ เอาตัวหลักๆนะวันนี้ อ่า ตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ที เอช Hydro นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน รายได้ หมื่นสามพัน นะครับ อ่า ยังไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ สิบสอง เดือนคืนทุนนะครับ ตัวใหม่นะ ที สิบเก้า Plus Hydro นะครับ กับ อ่า เอส สิบเก้า Pro Hydro นะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ที เอช นะครับ แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ รายได้ หมื่นหนึ่ง อ่า ยังไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟประมาณ สิบสอง เดือนนะครับ อ่า ตัวที่ สิบเก้า นะครับ แสนห้าพัน นะครับ ยังไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟก็ สิบ เดือนนะครับ รายได้ เก้าพันห้าร้อย นะ ตัวนี้นะครับ มาถึงตัวคุ้มค่าไฟกันบ้างนะครับ แต่มันก็ยังนานกว่าจะคืนทุนระบบลมนะครับ เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที เอช นะครับ อ่า รายได้ อ่า ราคาก่อนนะครับ ราคา แสนห้าหมื่นเก้าพัน พร้อมส่ง พรีออเดอร์ แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ เก้าพันแปดร้อย นะ ค่าไฟ เก้าพันห้าร้อย เหลือ สามร้อย นะครับ อ่า สามร้อย กว่าวันคืนทุนนะฮะ ไม่หักไฟ สิบสาม เดือนคืนทุนนะครับ ตัว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ที เอช ก็ถูกลงมาหน่อยนะครับ แสนสามหมื่น แต่แสนสองหมื่นสามพัน นะครับ รายได้พอๆกัน เก้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที เอช นะครับ ตัวนี้มีโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ราคาเหลือ หกหมื่นห้าพัน นะ Pre-order หกหมื่น เอ่อ Pre-order หกหมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมส่งตัวนี้มีนะ พร้อมส่ง หกหมื่นเจ็ดพัน นะ Pre-order หกหมื่นห้าพัน นะ ตัวนี้รับของ เอ่อ รับของได้เลยนะครับ ถ้าโหมดประหยัดพลังงานนะครับ จะเหลือ เก้าสิบสี่ ที เอช กินไฟ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะ รายได้ หกพันห้าร้อย ค่าไฟ หกพันสามร้อย เหลือ สองร้อย นะ ก็ร้อยกว่าเดือน สองร้อย กว่าเดือนคืนทุนนะครับ ไม่หักไฟก็ใช้โหมดปกติ เจ็ด เดือน แปด เดือนคืนทุนนะครับ ตัวนี้นะ ตัวใหม่นะครับ ข้ามไปตัวอีกตัวหนึ่งอัปเดตรายได้นิดนึง หนึ่งร้อยสิบ ที เอช นะครับ เอส สิบเก้า Pro เจ็ดหมื่นห้าพัน รายได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ เก้าจุดเจ็ด เดือน แล้วก็ตัวยอดนิยมนะครับ ปรับราคาเหลือ หกหมื่นห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ พรีออเดอร์ พร้อมส่ง หกหมื่นสองพัน นะครับ ตัวนี้รายได้ เจ็ดพันสองร้อย นะ เอ่อ ยังไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ แปดจุดห้า เดือนนะครับ แล้วก็ตัว พรีออเดอร์ หก แปดจุดหนึ่ง เดือนนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ที เอช เหลือ ห้าหมื่นห้าพัน นะ เก้าสิบหก ที เอช เหลือ ห้าหมื่นสองพัน รายได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆนะฮะ เก้าสิบห้า ที เอช เหลือ สี่หมื่นห้าพัน นะ เก้าสิบ ที เอช เหลือ สามหมื่นห้าพัน แปดสิบหก ที เอช เหลือ สามหมื่นสามพัน นะครับ พวกนี้รายได้ หกพัน กว่าๆ แต่ยังไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟก็ หกถึงเจ็ด เดือนนะฮะ มาถึง What Miner บ้างนะครับ ตระกูล What Miner เป็นเครื่องขุด Bitcoin เหมือนกันนะครับ มีเป็น What Miner จะขึ้นด้วยตระกูล M นะฮะ เอ็ม ห้าสิบ นะครับ แรงสุด เจ็ดหมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ที เอช นะครับ รายได้ แปดพันสี่ร้อย นะ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ เก้า เดือนคืนทุนนะครับ เอ็ม สามสิบ หนึ่งร้อยหก ที เอช ห้าหมื่นหกพัน นะฮะ หนึ่งร้อย ที เอช ห้าหมื่นสองพัน เอ็ม สามสิบ เอส หกสิบแปด ที เอช สี่หมื่นห้าพัน นะ รายได้ตอนนี้ หกพัน นะครับ ตัว เจ็ดพัน ก็เป็น หนึ่งร้อย ที เอช ขึ้นนะครับ ก็ ห้าหมื่น กว่านะครับ แล้วก็ ห้า เอ็ม สามสิบเอ็ด เอส นะฮะ เจ็ดสิบแปด ที เอช นะ สี่หมื่นสองพัน นะครับ เอ็ม ยี่สิบ เอส อันนี้พร้อมส่งนะ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบแปด ที เอช นะฮะ สองหมื่นแปดพัน รายได้ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ อ่ะ ต่อมานะ เป็นอีกตระกูลหนึ่งนะครับ ที่ เป็นการขุด Bitcoin เหมือนกันนะฮะ ของ เอ่อ Avalon นะครับ Avalon ก็ มีเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เป็นเครื่อง แปดสิบเจ็ด ที เอช นะฮะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าเครื่องศูนย์นอกนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าสิบสาม ที เอช นะฮะ ร้อย หนึ่งสองสี่หก นะครับ แล้วก็ หนึ่งสามสี่หก นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ที เอช นะ หกหมื่นหกพัน นะครับ รายได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟก็ประมาณแปด เจ็ดถึงแปด เดือนคืนทุนนะครับ อ่ะ ตัว เจ็ดสิบห้า ที เอช ถูกสุด สองหมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหนึ่งหกหก นะครับ นะ อันนี้ แล้วก็ ตัวต่อไปพร้อมส่งนะ ที สิบเจ็ด นะ เป็นรุ่นเก่านิดนึงนะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ เป็นเครื่องขุด Bitcoin ที่ถูก และ ยังไม่คุ้มค่าไฟนะฮะ แต่แม่ไฟคือ ห้าจุดเจ็ด เดือน แล้วก็ถูกลงมาอีกก็คือเป็น เอ่อ แอล สอง นะ แปดพัน เจ็ดพัน นะ อันนี้คือเครื่องไม่ถึงหมื่นนะครับ แอล สอง ที ทู ที นะครับ รายได้ประมาณ สองพัน นะครับ ยังไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟก็ สามถึงสี่ เดือนนะครับ แล้วตระกูล เอ หนึ่ง เอส เก้า เนี่ย รายได้มันจะลดลงมาอีกเหลือประมาณพันกว่าบาทนะครับ ราคาก็ สี่ สี่พันถึงเจ็ด หกพัน ประมาณนี้นะครับ อืม หมดตระกูลของ Bitcoin ไปแล้วนะครับ ก็ มาถึงตระกูลของ Dogecoin เอ้ยไม่ใช่ Dash Coin กันบ้างนะครับ Dash เมื่อก่อนก็มาแรงนะ แต่ตอนนี้ก็ drop ต่อไปนะ ตัว ดี เก้า นะครับ ตัวนี้รายได้ปรับลงมาอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มค่าไฟอ่ะดูก่อน ดี เก้า อ่ะ ยังคุ้มค่าไฟอยู่นะฮะ ดี เก้า รายได้ สามร้อยเก้า ดอลลาร์นะครับ ตัว ดี เก้า ก็ปรับลงมานะครับ เหลือ ราคา แสนสามหมื่นแปดพัน นะครับ รายได้ หมื่นหนึ่ง ค่าไฟ แปดพัน เหลือ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ ยี่สิบ อ่า สิบสอง เดือนคืนทุน ดี เจ็ด นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะ ไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟ สิบสี่ เดือน ต่อมาเป็น แซด สิบห้า นะครับ ราคาปรับลงมาเยอะเหมือนกัน เหลือ ห้าหมื่นเก้าพัน นะ แต่ตอนนี้คุ้มค่าไฟหรือเปล่า แซด หนึ่งห้า นะครับ ตอนนี้มี แซด หนึ่งห้า Pro ออกมาด้วยนะ แต่มันก็ไม่คุ้มค่าไฟเหมือนกันนั่นแหละนะฮะ แต่ได้ หนึ่งร้อยเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณนะครับ รายได้ สามพันแปดร้อย นะ เอ่อ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ สิบห้า เดือนนะครับ เอ่อ มือสอง สามหมื่นเก้าพัน นะ สิบ เดือนไม่หักไฟนะ ต่อมาเป็นตระกูลที่ขุดการ์ดจอมาก่อนนะครับ เหมือนการ์ดจอมาก่อนก็คือ อี ที เอช อี ที เอช ดับเบิลยู อี ที ซี นะครับ แต่ อี เก้า Pro เนี่ยมันยังมีปัญหาการขุด อี ที ซี เอ้ย อี ที เอช ดับเบิลยู อยู่นะครับ อาจจะขุด อี ที ซี ไปก่อนนะฮะ แนะนำก็เป็น อี เก้า ธรรมดานะ ราคาปรับลงมาเยอะเหลือ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ อ่ะ ซึ่งตัว อี เก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันนะครับ อี เก้า เนี่ย มันจะขุดแรงเทียบเท่ากับการ์ดจอหรือมากกว่าการ์ดจอค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันทำแรงขุดได้ถึง สามพันหกร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช นะฮะ หรือ สองร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ก็ยังพอคุ้มค่าไฟนะครับ แต่ลดลงมาแหละนะ รายได้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ค่าไฟ หกพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันแปดสิบแปด เดือน ไม่หักไฟ สิบเอ็ด เดือนนะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะ เอ่อ สามหกแปดศูนย์ นะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะ ไม่หักไฟ สิบ เดือนนะ ถ้าหักไฟก็ แปดสิบสอง เดือนนะครับ สามห้าแปดศูนย์ นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ รายได้ เจ็ดพัน นะ ไม่หักไฟ ห้าสิบหก เดือน ไม่ ไม่หักไฟ สิบ เดือน หักไฟ ห้าสิบหก เดือนนะครับ แล้วก็ สามสี่แปดศูนย์ นะครับ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ รายได้ เจ็ดพัน เหมือนกันแหละ พอๆกัน เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อ่า รายได้นะครับ หักค่าไฟ หกสิบสี่ หกสิบเอ็ด เดือนนะครับ ไม่หักไฟ เก้าสิบเก้า เดือนคืนทุนนะ ต่อมานะเป็น อี เก้า พร้อมส่งนะครับ อ่า ตัวนี้ สองพันสามร้อยสี่สิบ เอ็ม เอช นะครับ กินไฟ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์นะ รายได้ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ พอพอค่าไฟนะครับ อ่า ถ้าหักไฟไม่หักไฟก็ แปดจุดสาม เดือนคืนทุนนะครับ แล้วก็ เอ สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม เอช นะครับ อ่า ตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพัน นะ เอ สิบ หมื่นแปดพัน นะครับ รายได้ก็ตามนี้เลย เอ่อ พันสี่ สามพัน นะครับ ตามลำดับนะ เอ็กซ์ สี่ ตัวนี้ยังคุ้มค่าไฟนะ หกหมื่นห้าพัน นะครับ รายได้ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่หักไฟก็ สามสิบสี่ เดือน หักไฟ แปดสิบเก้า เดือนนะ แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ หนึ่ง ยู นะครับ เมื่อกี้ เอ็กซ์ สี่ คิว นะ สามหมื่นสามพัน นะ รายได้พันหนึ่งค่าไฟหกร้อยเหลือสามร้อยนะแปดสิบสี่เดือนคืนทุนแม่ไฟสามสิบเอ็ดเดือน วี หนึ่ง Plus นะครับเหลือ สี่หมื่นเก้าพัน นะฮะ แล้วก็ วี หนึ่ง Plus แบบเสียงเบานะฮะตัวเล็กนะฮะเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัวนี้ยังไม่คุ้มค่าไฟนะไม่หักไฟก็สิบห้าเดือนกับสามสิบห้าเดือนคืนทุนนะครับตามลำดับนะ ตัวนี้จบตระกูลของ อ่า อี ที ซี อี ที เอช แล้วนะครับมีข่าวดีของ เค เอ สาม นะฮะ แต่ข่าวร้ายสำหรับคนที่ขุดอยู่แต่ข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะขุดนะครับราคาปรับลงมาเหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นล็อตเดือนล็อตปลายเดือนมิถุนายนนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไปดูรายได้กันนะ เค เอ สาม อ่ารายได้เขาลงมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ เค เอ สาม เนี่ย อ่ารายได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบสองดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ เค เอ สาม นะ ทำให้รายได้ อยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ รายได้ หมื่นหนึ่งพัน นะค่าไฟ เก้าพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สิบเอ็ด เดือนนะครับ เค ดี Max สี่สิบ จี เอส เจ็ดหมื่นสองพัน เค ดี Lite สิบหก จี เอส สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เค ดี Box ทู เสียงเบานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ อ่าตัวนี้ก็ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟก็ สามสิบถึงสี่สิบ เดือนคืนทุนนะครับรายได้ประมาณ อ่า สองพัน พันหนึ่ง สี่ สามร้อย ตามลำดับนะครับ ต่อมานะครับเป็นเครื่องพร้อมส่งนะฮะเป็นเครื่องขุด เอช เอ็น เอส นะครับ ตัวนี้ก็รายได้ตกไปค่อนข้างเร็วนะครับเราแอดมินก็ค้างสต็อกอยู่ตัวหนึ่งนะ ถ้าใครสนใจก็รับไปดูแลได้นะครับรีวิวเสร็จแล้วก็ค้างสต็อกนะครับ เอช เอส สาม นะ เอช เอส สาม ตัวนี้รายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุดแปดสอง ดอลลาร์นะครับ ก็ รายได้อยู่ สี่พันสี่ร้อย นะครับราคาเครื่องอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะ รายได้ สี่พันสี่ร้อย นะครับไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ สิบห้า เดือนนะครับ เอช เอส หก ห้าหมื่น นะ ยี่สิบสาม เดือนนะครับ รายได้ สองพัน นะฮะ เอช เอส Box นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะ รายได้ สี่ร้อย นะ ยี่สิบห้า เดือนนะครับไม่แบบไม่หักไฟนะถ้าหักไฟก็ไม่คุ้มนะ ต่อมานะครับเป็นเครื่องที่มาแรงแล้วก็ยังแรงอยู่นะครับ ปรับราคาลงมาด้วยนะ อยู่ที่ ล้านเจ็ด เก้าเก้านะฮะ ยังแรงอยู่นะ เกือบแปดล้านนะ ล้านเจ็ดเก้าเก้าแต่รายได้เขาก็ยังแรงอยู่นะครับ แรงดีไม่มีตกนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเครื่องเอ่อลงระบบก็อาจจะ รายได้ลงแหละนะครับ ตอนนี้ก็คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือนนะฮะ ก็ รายได้ของ เค เอส สาม นะฮะ ก็อยู่ที่สองล้านห้านะ ราคา ล้านเจ็ดเก้านะครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือนคืนทุนนะครับ แล้วก็กินไฟ สามพัน วัตต์นะครับ เค เอส สอง นะ สองพัน เอ็ม เอช นะครับ แสนสองเก้านะครับ รายได้หกแสน หกแสนนะครับ อ่า ประมาณหนึ่งเดือนคืนทุนเหมือนกันนะครับ แต่ราคาผิดนิดนึงนะครับ ล้านสองเก้านะครับ ก็คือประมาณ สองจุดสอง เดือนคืนทุน รายได้หกแสนนะ อ่า แล้วก็ เค เอส หนึ่ง นะครับ รายได้ เอ่อ ราคา หกแสนห้านะครับ รายได้ สามแสนนะ ก็คือ สองจุดสอง เดือนคืนทุนนะครับ แบบหักไฟแล้วด้วยนะ อ่า แล้วก็ เค เอส ศูนย์ นะครับ แปดหมื่นห้านะครับ อ่า รายได้ สามหมื่น นะครับ สองจุดแปด เดือนคืนทุนนะครับ ตัวนี้ มันก็ไม่ได้คืนทุนเร็วขนาดนี้นะ ถ้าเกิดเราคำนวณนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ Pool Stage นะฮะ ในการคำนวณ ก็คือเราต้องไปดูแรงขุดรวมก่อนนะ ตอนนี้นะครับต้องเข้ามา What to Mine นะครับ แล้วก็เลือกเหรียญ Kaspa นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขุดเหรียญ Kaspa นะ รายได้มันจะดูเยอะนิดนึง เพราะว่า diff มันยังน้อยนะเนี่ย diff มันเลขแค่ไม่กี่หลักเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยว diff มันจะเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นแค่ไหนนะครับ เราก็เอาแรงขุดโดยรวมทั้งหมดนะมันหนึ่ง petahash นะครับ หนึ่ง petahash ก็คือ หนึ่งพัน terahash นั่นแหละนะครับ หนึ่งพัน terahash ในตอนนี้นะ สมมุติว่า มันผลิตออกมานะครับ อ่า หนึ่งตอนนี้ หนึ่งพัน terahash นะครับ ที่ระบบทั้งหมดนะ แต่ถ้าเกิดเครื่องหนึ่งเนี่ยมัน แปดจุดสาม terahash นะครับ ถ้าผลิตออกมา คูณด้วย สามพัน เครื่องนะครับ มันจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย terahash นะครับ หารพันเข้าไปนะครับ หารพันง่ายๆเอาง่ายๆนะครับ อ่า มัน ผลิต กี่พันเครื่องนะ ก็เอา แปดจุดสาม คูณสามเข้าไป มันก็เท่ากับจำนวนเท่านะครับ ของ การขุดก็คือ ยี่สิบห้า เท่านะ ผมตีเป็น สามพัน เครื่องนะ ยี่สิบห้า เท่า รายได้จะเท่าไหร่นะฮะ เราก็ไปกด enable นะครับ แล้วค่านี้นะครับ มาคูณ ยี่สิบห้า นะ อันนี้คือ สามพัน เครื่องนะ พอคูณ ยี่สิบห้า เสร็จนะครับก็ค่านี้นะครับ กลับมาใส่ มาคำนวณรายได้นะครับ มาคำนวณรายได้นะครับ calculate ออกมานะครับ รายได้จะเหลือเดือนละประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนนะฮะ ก็คือ อ่ะก็คือเดือนละประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ต่อเดือนนะ มันก็จะไม่ได้รายได้เดือนละประมาณสอง เอ่อสองล้านอย่างที่ว่านะครับ ถ้าเกิดมันลงระบบ สามพัน เครื่องนะ ถ้ามากกว่า สามพัน เครื่องล่ะ ลงระบบประมาณ ห้าพัน เครื่อง เพราะมันมี เค เอส อื่นๆออกมาด้วยนะครับ ตีไป ห้าสิบ เท่าแล้วกันนะครับ ก็เนี่ยคูณ ห้าสิบ นะฮะ อ่า ก็จะได้ค่านี้มานะฮะ เรา copy มาใส่นะครับ รายได้ผมว่าเนี่ยคือรายได้ที่ควรจะเป็นนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับ ต่อเดือนนะฮะ หรืออยู่ราวๆนะครับ ประมาณเดือนละ ห้าหมื่น นะฮะ คิดว่าใช่ เดือนละ ห้าหมื่น นะครับ ในตัวของ Kaspa นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ รายได้ที่หลังจากจบเดือนแรกที่เครื่องลงระบบแล้วจะเหลือประมาณเดือนละ ห้าหมื่น นะฮะ บวกลบประมาณนี้นะ แล้วก็เรามาดูเครื่องถัดไปนะฮะ หลังจาก Kaspa เป็นรายได้สูงแล้วนะครับ มา drop ๆบ้างจาก เค เจ็ด นะครับ เค เจ็ด ก็เป็นเครื่องที่เปิดตัวมาราคา สองแสน นะครับ ตอนนี้ก็ยังแสนเก้าห้าอยู่ ผมว่า เค เจ็ด รายได้ไม่ ราคาไม่ค่อยตกนะครับ แต่รายได้ตกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เค เจ็ด นะครับ ตอนนี้มันยังคุ้มค่าไฟอยู่นะ ถือว่า perform ได้ดีนะครับ สามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ อยู่ที่เดือนละ หมื่นสองพัน นะ ราคาแสนเก้ารายได้ หมื่นสองพัน นะ ค่าไฟ เก้าพัน เหลือ สามพัน อ่า หักไฟ หกสิบสาม เดือน ไม่หักไฟ สิบหก เดือนนะครับ ซี เค หก สามหมื่นห้าพัน นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟนะ รายได้ เก้าพัน นะครับ ได้รายได้ สามพันหกร้อย นะครับ เก้าจุดห้า เดือนไม่หักไฟนะครับ ซี เค Box นะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะ เอ่อ ไม่หักไฟก็ร้อยกว่าเดือนนะฮะ ประมาณนี้นะ ก็หมดจบไปแล้วนะ กับเครื่องขุดของ อ่า Dogecoin Litecoin ที่พวกจะ diff กัน แล้วก็ Kaspa นะว่ามันรายได้จะเหลือเท่าไหร่นะครับ เราประมาณการให้แล้วหมดเลยนะฮะ นี่ก็เป็นคลิปคำตอบนะครับของรายได้เครื่องขุด Bitcoin นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ